อ่ะแค่นี้น้ำจิ้มหันกลับมาก่อนว่า เลี้ยงสัตว์น่ะเป็นการเจริญฌานยังไง บาลีแล้วเป็นบทสวดเลย เมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะปริจิตาสุตบารัตถายะเอกาทสานิสังสาเอกาทสานิสังสาเนี่ย11ประการ11ประการคืออะไรคืออานิสงส์แห่งเมตตาเจโตวิมุตติยาไงเจโตคือจิตวิมุตติคุณหลุดพ้นจิตหลุดพ้นด้วยเมตตา อ้าวเมตตาเกิดจากไหนอ่ะ เมตตาเหรอเมตตามันดีอยู่อย่างนึงนะมันเป็นกรรมฐานตัวหนึ่งในกรรมฐานเนี่ยในสมถะ บัญญัติ40เขาเรียก อัปปมัญญา อัปปมัญญาสี่ อัปปมัญญาสี่ก็คือพรหมวิหารธรรมสี่นี่แหละคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเมื่อเจริญเมตตาไปปั๊บมันจะเข้าไปกรุณามุทิตาอุเบกขาตามอารมณ์ธรรมขององค์ฌานที่มันขยับขึ้นแต่ละช่วงแต่ละช่วง แล้วปฏิบัติแล้วนะมันได้ถึงฌานที่สี่แล้วนะ ทีนี้ไอ้การเจริญเมตตาที่เราเลี้ยงสัตว์เนี่ย มันทำให้เรามีความสุขนะเพราะเราทำทานทุกวันเนี่ยถึงไม่ได้ทำกับคนแต่ทำกับสัตว์ แล้วเทศได้ก็บอกมีอานิสงส์11ประการเราทำเลี้ยงสัตว์ทุกวันทุกวันน่ะวันไหนเราไม่เลี้ยงเราหงุดหงิดนะเหมือนไม่มีความสุขเหมือนกับเราใส่บาตรพระอย่างนี้เนี่ยแต่เราเลี้ยงสัตว์ทุกวัน มันหิวมันป่วยเราก็ดูแลมัน แต่เดี๋ยวมันจะต้องเข้าไปหมดมันแก่มันเจ็บนะแล้วต้องเจริญทีละขั้นว่าเดี๋ยวเรามีเมตตาแล้วไปกรุณาไปมุทิตาแล้วก็ไปเบกขาตามของมันจนวันแก่เจ็บตายแล้วก็วางเฉยไม่เสียอกตีอกชกตัวไปกับมันด้วย ทีนี้เมตตาเมื่อเราเลี้ยงสัตว์ปั๊บเนี่ยจิตใจเรารู้สึกมันเอิบอิ่มมีปีตินะ มันมีปีตินะมันเกิดขึ้นแล้วไงองค์ฌานเกิดขึ้นแล้วเพราะองค์ฌานปฐมฌานมีวิตกวิจารปีติสุขเอคตา วิตกวิจารเนี่ยคือเราเจริญเมตตาไงคือให้อาหารสัตว์ไงคือเราไม่ต้องอยู่กับพุทโธแล้วอยู่กับให้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอาหารสัตว์ให้ลูกชิ้นสัตว์ วิจารก็คือรู้สึกตัวว่าเอ้ยสัตว์มันไม่สบายมันคืออยู่อารมณ์อยู่กับมันคอยห่วงมัน ถึงมันเป็นสัตว์แต่เราเอามันเป็นอารมณ์ไงคือเมตตา แล้วทีนี้ปั๊บเนี่ยมันก็มีปิติอิ่มใจ สุข เอคตามีความตั้งมั่นอยู่กับปิติอยู่กับความอิ่มใจเนี่ยองค์ฌานเกิดขึ้นแล้วปฐมฌานถ้าเราเลี้ยงทุกวันแล้วพอหลับตาปั๊บเราก็นึกถึงเมตตาองค์ฌานจะประคองตลอดแต่เดี๋ยวเราไปทำนู่นทำนี่ปั๊บฌานมันก็หล่นไปแล้วเราก็มาเลี้ยงใหม่ฌานก็เกิดขึ้นอีกเขาเรียกฌานไม่ปฏิปต่อ ถ้าฌานปฏิปต่อเราก็นั่งยาวเลยเลี้ยงเสร็จแล้วเรามานั่งสมาธิ รักษาองค์ฌานไว้แล้วก็ไปเลี้ยงต่อแล้วก็มานั่งอย่างเงี้ยฌานตัดอยู่ตลอดบาปไม่มีแหละเนี่ยองค์ฌานต้องทำปฏิปต่อ แต่สุดท้ายออกฌานเมื่อไหร่กิเลสก็เข้า เนี่ยสุดท้ายเอา test ทีนี้ test นะที่เราว่าเราได้เมตตาแล้วปะ test ยังไงตรวจสอบทุกวันทำข้อสอบ เช้าตื่นมาปั๊บ11ประการอย่างนี้บอกเอกาทสังนิสังสานะ ตื่นหลับเป็นสุขไหมตื่นเป็นสุขไหมฝันร้ายหรือเปล่า เป็นที่รักของมนุษย์หรือเปล่าตัวเราเองนะเป็นที่รักของมนุษย์หรือเปล่าเป็นที่รักของอมนุษย์และเป็นที่รักของสัตว์ที่เราเลี้ยงหรือเปล่า เป็นที่รักของเทวดาและเทวดาคุ้มครองหรือเปล่า จิตใจเราผ่องใสไหมหน้าเบิกบานไหม สมาธิเราตั้งมั่นได้ไง ได้ไวไหม แล้วรู้สึกว่า เรามีสติอยู่กับเนื้อกับตัวตลอดเวลาแล้วมาตายจากโลกเนี่ย มีสุคติเป็นที่ไปนะ เนี่ยคืออานิสงส์เราเทสทุกวันเลยทุกเช้าเราตื่นขึ้นมาเช็คตรงเนี้ย นั่นแหละถ้าเราเช็คให้เกือบครบทุกข้อบางวันก็5ข้อบางวันก็4ข้อมีทุกวัน คือไม่ต่ำกว่า11ข้อเราได้5ได้6ทุกวันอ่ะ องค์ฌานมาแล้วนะแต่ถ้าไม่รู้ไงวันนี้มาบอกให้ฟังไง